ใจได้เลย โดยเฉพาะถ้าเงินกู้ วงเงินไม่เกิน 50,000 ผมขออนุมัติที่ประชุมแล้วว่า ให้ท่าน วิชิตเนี่ยอนุมัติเลย เงินกู้ฉอ50,000ไม่เกิน 50,000 รอคณะกรรมการประธานมาเซ็นอนุมัติ ทำไมผมถึงทำอย่างนี้เพื่อความสะดวกรวดเร็ว
เรียบร้อยได้
ในการบริการเพราะว่าวิชิตทำงานมานานเนี่ย เหลืออีก2 ปีเกษียณแกคงรู้ว่า อะไรเป็นอะไร คือต่อไปนี้ไม่ต้องไปรอว่ากู้ฉอต้องรอประธานไม่ต้องรอรองประธานไปติดต่อวิชิตจบนะครับ ปีนี้คิดว่าจะพยายาม ให้ออมทรัพย์อยู่มุกดาหารนี่สงสัยจะสูญที่เขาตั้งค่าจะให้น้อยที่สุดโดยเฉพาะ ผมได้คุยกับทีมงานโดยเฉพาะครูดวงดาวนะครับปีนี้เราจะเข้มข้นพอสมควร เพราะผมจะเชิญเหมือนสมัยนั้นทนก เราจะเชิญการเงิน ทั้งสามัญทั้งอะไรมาประชุมทุกเดือน ว่าในเดือนนี้หักไม่ได้เพราะอะไร ผมจะให้ครูดวงดาวไปจี้เลยเก็บพื้นที่มัธยมผมก็ มีคนอะไรอยู่ที่เลย คืออย่างไรเราช่วย
ศักยภาพ
กัน ที่ผ่านมามันไม่ได้